ใคร โอ้ มีแค่นี้เหรอ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยนอนตีสองไม่ใช่เพราะเสร็จงานเพราะแยกของ แหมทวงของเลยนะ เออ เราไม่ได้เจอกันสิบวันเนี่ยนะครับก็ สิบปีเราก็รอได้นะแต่สิบวันเนี่ย เหมือนจะขาดใจใช่ไหม แต่ได้ชมทางเอ่อ Facebook ออนไลน์ใช่ไหมครับว่าไปร้องเพลงสาวญี่ปุ่นชอบไหมครับ คือเห็นกำลังใจนะ อะไรนะ หมิว พี่อ่ะเรือนพระรองเอ้ยเรือนชั้นล่างเรือนช่างภาพก็มาเลย สวัสดีครับ แฟนบอย โดดซ้อมบอลมาหาพี่เป๊ก ดีจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปเตะต่อเนาะ บอกคุณครูบอกว่ามาหาพี่เป๊กก่อน สวัสดีนะครับทุกคนตรงนู้นด้วยนะครับอาจจะโบกมือไม่ทั่วถึงนะครับ เอ้ย ใครอ่ะ ไม่พูดด้วยไม่ อ่ะถ้าถ้าพวกเราจะพูดผิดกันขนาดนี้นะต้องร้องเพลงต่อไปนี้ ช่วยกันด้วยนะ รักแค่ไหนร้องแค่นั้นนะ พูดผิดรักแค่ไหนร้องดังแค่นั้นนะ อ้าวอ้าว ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุใดวันนี้เธอดูแปลกไปเหมือนเคย แต่วันที่ฉันต้องการแต่เราและที่เธอกับฉัน อาจจะเป็นแค่เธอที่เข้ามาก็ไม่ถึงที่ได้คว้าได้เลย จะคนแล้วนั้นน่าจะสนใจทำให้โลกมันสดใสสวยงาม อยากจะเจอ หน้าทุกวัน อยากจะคุยกัน ให้มันนานนาน ขออย่าใกล้ชิดอยู่อย่างนั้นอยากหยุดเวลาไว้ขอได้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น ตลอดไป ก็ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้า in love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจฉันคิดเหมือนกันเราต่างก็ว่าน่าดูเธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ใจมันคิดถึงเธอมันเฝ้า in love ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจฉันคิดเหมือนกันเราต่างก็ว่าน่าดูอยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป อาจจะเป็นเพราะเธอที่เข้ามาทำให้ใจฉันไวฟ้า ฉันเวลาง่ายๆที่สั่นไหวทำให้โลกฉันสดใส อยากจะเจอ หน้าทุกวันอยากจะคุยกัน ให้นานนาน ขอให้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น อยากอยู่กับเราให้ใกล้ชิดอยู่อย่างนั้น Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจฉันคิดเหมือนกันเราต่างก็ว่าน่าดูเธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ถ้าใจมันคิดถึงเธอ ถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจฉันคิดเหมือนกันเราต่างก็ว่าน่าดูอยากให้รู้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ ก็ใจมันคิดถึงเธอมันบอกว่ารักถึงเธอ Oh baby I'm crazy for you ถ้าใจฉันคิดเหมือนกัน ก็ว่าน่าดูเธอจะรู้ว่ามันสุขใจเหลือเกิน ตลอดไป ว้าว ฝากซ้อมเพลงนี้ด้วยนะ รู้สึกไม่เป๊ะเลย มาถึงตัวเอง ก็วันนี้นะครับ เรามีข่าวดีจะบอกด้วยนะ วันนี้เรามางานสุดสัปดาห์แล้วไงล่ะ เออวันนี้เรามาสุดสัปดาห์แล้วไงต่อ เราก็ต้องมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ติดตามแฟชั่นโชว์ ไม่ใช่ ติดตามเลยนะ ติดตามปกนิตยสารของสุดสัปดาห์นะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ เป๊กคอม น้องทอมคุณมุตมิน้องเป๊กละมุละมิ ถ้าเกิดใครกลัวว่า จะซื้อไม่ทันสามารถซื้อออนไลน์ได้ ใช่ไหม ก็มีของเล็กๆน้อยๆจาก ญี่ปุ่นนะครับ เอาไปทานกัน ขออนุญาตโยนได้ไหมครับ เผื่อหิว ขอโทษนะครับข้างหลัง หมดแล้วเหรอ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเอาคืนจะให้ เมียอ้วนบ้าง เพราะว่าเราเนี่ยอ้วนแล้ว เหนียงหน่อยไหม น่ารักใช่ไหมครับ โชว์เหนียงหน่อยเหรอ ให้เลือกสามอย่างโชว์เหนียง เอ่อหัวเราะแบบ innocent หรือว่า ฮะ หรือว่ารูดซิปลง ข้างหน้าก่อน ไม่ได้วันนี้อยู่ในห้าง อร่อยไหม แหม ไม่ได้ยินเหรอเฮ้ยได้ยินอยู่เมื่อกี้เต้นตาม ดู ก็จะดีเลยหน่อยๆ โอเค ก็ รู้ว่าทุกคนเหนื่อยนะครับ ก็มาเจอกันตั้งแต่ อยากที่จะ อยากที่จะมาเจอกันตั้งแต่เช้านะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่ตั้งใจมาหาผลิตโชคนะครับคนเหนื่อยยืน หิว ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็เพื่อที่จะมาเจอหน้ากันเพราะว่าสิบวันไม่ได้เจอกัน รู้สึกซาบซึ้งมากๆนะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับ
หนูรักเฮียค่ะ
ก็ โอเค พวกเรานะครับก็อย่าลืมปรบมือดังๆให้กับสุดสัปดาห์กันหน่อยละกัน ชวนมาถ่ายแฟชั่นโชว์นะครับแล้วก็ยังชวนมาคอนเสิร์ต มาตลาดนัดเท่ๆแบบนี้ด้วย แล้วก็ก็คงจะได้ร่วมงานกับสุดสัปดาห์บ่อยๆถ้าทุกคนอยากจะให้เราถ่ายแฟชั่นบ่อยๆบอกเรานะครับ
เฮียคะ เฮียรับของหน่อย
มาร้องเพลงนี้กันแล้วกันนะครับ เพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้อง
อย่าเรียกยาวอย่าเรียกยาว
ได้ไหม
สามี สามีรับของหน่อย จบแล้วเหรอ
เป็นเพียงสัญญา